ลงแล้วจะมาขุดโคกหนองนาให้กะทิน้อยกุจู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  ลงแล้วครับแมคโครสองคัน กับโคกหนองนา ของครูภุมรินเองครับผม ของนี้ครับไม่ใช่ของผมครับเป็นของกะทิน้อยครับ รถนี้เป็นคนขุดนะครับคันส้ม คันเหลืองถอยออกมานะครับ เป็นโคกหนองนาของคุณ กิตยาชาญเชี่ยวนะครับสามไร่นะครับ จะใช้พื้นที่ ใส่ดินทำอะไรด้วยก็ประมาณสี่ไร่ทั้งหมดนะ ทำคลองไส้ไก่ด้วยนะครับ มันเป็นดิน จับตัวขนาดนี้ ปั้นเป็นก้อนได้ ไงครับเท่าแก่ ได้สระแล้วเป็นยังไงบ้าง อืม ตอนนี้ก็ขุด เริ่มจะลึกแล้วนะครับ ระวังตกลูก นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มจับกองดินแล้วไปดูสระที่สองครับผมไปลูกไปมาครับมาดูนะครับ เด็กกับกองดินครับ อือหือ อู้อู้ ไหนพอดูดิหันหน้ามานี่นี่ อือหือ มองมาอือหือ ขุดตื้นๆก็ตอนนี้ก็เจอน้ำออกแล้วครับ ใส่ปิ๊งใส่ปิ๊งพอขุดลึกๆไม่ยันเจอน้ำแปลก นะลูกวะไปไปเราไปโรงเรียน บ่โอ้โหตก ตกภูเขา นี่น้ำมันออกมาตรงข้างบนนี้เอง อันนี้ก็เป็นสระ หนึ่งต่อ สอง บ่อหนึ่งต่อสองนะครับ ฝนตกวันนี้แต่ยัง ไม่ได้ตกหนักที่บ้านศาลา ตกแต่ที่ขนาดมอนหนักมาก ที่ตรงนี้เป็นโคกนะครับไว้สร้างโรงเรือนนะฮะ โรงเรือนโรงเลี้ยงสัตว์นะฮะ ปาดหน้าดินเสมอเรียบร้อยแล้วครับ ขุดจนถึงชั้นหินนะฮะ นะครับว่าจะทำกรงไส้ไก่ได้ยังไง